ท่ามกลางป่าเขาอันลึกลับ มีเมืองเมืองหนึ่งที่ถูกปกครองโดยพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ดูแลบ้านเมืองและประชาชนด้วยคุณธรรม จึงทำให้เมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่กันอย่างสงบสุขตลอดมา แต่แล้ววันหนึ่ง ถึงคราวที่พระราชาต้องการสละบัลลังก์พระองค์จึงให้องครักษ์เป่าประกาศออกไปทั่วทุกสารทิศเพื่อต้องการตามหาเจ้าชายที่คู่ควร มาสืบทอดบัลลังก์และครองคู่กับพระธิดาเพียงองค์เดียวของพระองค์
เจ้าข้าเอ๋ย เจ้าข้าเอ๋ย มีพระราชสารจากพระราชา ต้องการหาเจ้าชายผู้ที่มีความเพียบพร้อมไปคู่ครองกับเจ้าหญิง และเป็นผู้ที่สืบทอดบัลลังก์คนต่อไปของเมือง หากมีเจ้าชายองค์ไหนสนใจ ให้ไปตามวันเวลาและสถานที่นี้ได้เลย เจ้าข้าเอ๋ย เจ้าข้าเอ๋ย
สารของพระราชาได้รับความสนใจจากเจ้าชายเมืองต่างๆเป็นจำนวนมาก แต่พระราชาต้องการเจ้าชายที่คู่ควรและเพียบพร้อมเพียงองค์เดียวเท่านั้น พระราชาจึงจัดการทดสอบความสามารถหลากหลายด้าน ทั้งด้านการรบ ด้านความแข็งแกร่ง และด้านสติปัญญา จากบททดสอบดังกล่าว มีเจ้าชายผ่านการคัดเลือกทั้งหมด3พระองค์ คือเจ้าชาย1เจ้าชาย2และเจ้าชาย3
ก่อนอื่นเลยข้าขอแสดงความยินดีแก่เจ้าทั้งสามคน ที่ผ่านการคัดเลือกจากบททดสอบต่างๆมามากมาย ในบททดสอบสุดท้ายนี้ เป็นบททดสอบที่ข้าเตรียมไว้ด้วยตัวเอง
ไม่ทราบว่าบททดสอบของพระองค์ที่เตรียมไว้เป็นการทดสอบแบบไหนกันหรือขอรับ
อย่าเพิ่งใจร้อนไปสิเจ้าชายสอง ข้ากำลังจะบอกเจ้าอยู่นี่แหละ ภารกิจนี้ข้าขอเรียกมันว่า ภารกิจแห่งป่าเวทมนต์ซึ่งเป็นป่าที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่า ใครได้หลงเข้าไปแล้ว จะไม่มีวันกลับออกมาได้ และเจ้าจะต้องไปหาของวิเศษในป่าแห่งนี้ ตามปริศนาที่ข้าให้ไป ใครก็ตามที่สามารถหาของวิเศษมาได้ถูกต้องภายใน7 วัน บัลลังก์ของเมืองนี้ และลูกสาวของข้าจะเป็นของคนคนนั้นทันที
เมื่อเจ้าชายทั้งสามรับทราบภารกิจสุดท้ายเรียบร้อย ต่างพากันแยกย้ายเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันรุ่งขึ้น เราจะเริ่มภารกิจกันยังไงดีขอรับเจ้าชาย
นั่นสิ ข้าคิดออกแล้ว เจ้าจงไปสืบมาว่าในพระราชวัง เขาลือถึงของวิเศษชิ้นนี้ว่ายังไงบ้าง ข้าว่าเจ้าต้องได้อะไรมาแน่ๆ
โอ้โห เจ้าชายของข้าทำไมช่างฉลาดปราดเปรื่องเช่นนี้ รอก่อนนะขอรับ เดี๋ยวข้าจะไปสืบมาให้ องครักษ์คนสนิทของเจ้าชายหนึ่ง เข้าไปสืบข่าวในพระราชวังตามคำสั่งที่ได้รับ ทันใดนั้นแอบไปได้ยินเสียงคนคุยกันถึงของวิเศษในภารกิจเข้า
ท่านว่าอะไรคือของวิเศษที่พระราชาพูดถึงหรือท่านอำมาตย์
เจ้าไม่รู้หรอกหรือ มันคือเพชรไพลินสีฟ้าประจำราชวงศ์นะสิ เพชรเม็ดนี้มีความงดงามแวววับส่องประกายได้ทั่วทั้งเมือง
องครักษ์ได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้า จึงรีบนำข่าวไปบอกแก่เจ้าชายหนึ่ง
เจ้าทำดีมากองครักษ์ เจ้าจงไปหาช่างทำอัญมณีที่เก่งที่สุดในเมืองนี้มา และสั่งทำเพชรไพลินสีฟ้าสุกสกาวเม็ดนั้นมาอยู่ตรงหน้าข้าให้ได้ภายใน7 วัน
ขอรับเจ้าชาย
ฮ่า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 แค่นี้ตำแหน่งพระราชาก็เป็นของข้าแล้ว
ในขณะเดียวกันเจ้าชายสามออกตามหาของวิเศษในป่าเวทมนต์ตามภารกิจที่ได้รับ โดยไม่รู้ตัวว่าโดนเจ้าชายสองสะกดรอยตามอยู่อย่างเงียบๆ ผ่านไปวันแล้ววันเล่าก็ยังไม่พบของวิเศษที่ตามหา จนวันเวลาล่วงเลยเข้าสู่วันที่ห้า เจ้าชายสามก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ปริศนาต่อไป ระหว่างที่เดินไปตามทางเดินในป่า เจ้าชายสามได้พบกับตราประจำราชวงศ์เก่าตกอยู่ข้างทาง จึงทำให้เจ้าชายสามนึกถึงคำใบ้ในภารกิจที่บอกไว้ว่า
สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น
เจ้าชายสามจึงคิดไตร่ตรองอยู่สักพัก ทันใดนั้นตราประจำราชวงศ์ได้ส่องประกายระยิบระยับออกมา
นี่ใช่ไหมคือของวิเศษที่ข้าออกตามหามาหลายวัน คือเจ้าใช่ไหม
แต่ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เจ้าชายสามตัดสินใจแวะพักใต้ต้นไม้ใหญ่ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ และในที่สุดโอกาสของเจ้าชายสองก็มาถึง เจ้าชายสองค่อยๆย่องเข้าไปขโมยตราประจำราชวงศ์มาเป็นของตน
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อ่ะ เจอแล้ว เจ้าชายสามเจ้ามันซื่อบื้อช่างไม่รู้อะไรซะเลย ยังไงก็ขอบใจเจ้าสำหรับของวิเศษชิ้นนี้นะ <laughs>
แต่การกลับออกจากป่านั้นหนทางไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดไว้ ระหว่างที่เจ้าชายสองกำลังหาทางออกจากป่าเวทมนต์อยู่นั้น มีแสงสว่างจ้าขึ้นมาอีกทางหนึ่ง ทันใดนั้นเจ้าชายก็ได้พบกับเทพารักษ์ผู้ที่ดูแลป่าแห่งนี้
เจ้าเป็นใคร เจ้ามาทำอะไรในป่าแห่งนี้
ข้าคือเจ้าชายสอง ข้ากำลังหลงทางในป่าแห่งนี้
อ้อเหรอ แล้วนั่นจะถืออะไรหลบๆซ่อนๆล่ะเจ้าชาย
ไม่มีอะไรหรอกท่านเทพารักษ์ท่านช่วยบอกทางออกจากป่าแห่งนี้ข้าได้ไหม
อ๋อได้สิ เจ้าจงเดินไปตามทางนี้ แล้วทางออกจะรอเจ้าอยู่ที่ปลายทาง
ขอบใจท่านมากนะ งั้นข้าขอตัวไปก่อนล่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็จะได้พบกับบทเรียนที่ข้าเตรียมไว้นะ เจ้าชายจอมโกหก
เจ้าชายสองเดินไปตามทางที่เทพารักษ์บอกไว้ แต่ระหว่างนั้นทางกลับดูมืดและวังเวงมากขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เจ้าชายจึงหันไปมองและพบกับดวงตาอันน่ากลัวสีแดงซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้กำลังพุ่งมาทางเขา
ไม่ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
ในระหว่างที่เจ้าชายสามกำลังงีบหลับอยู่นั้น
โอ๊ย ท่านเป็นใคร
ข้าคือเทพารักษ์ผู้ดูแลปกป้องป่าแห่งนี้ แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ข้ามาดี ข้าจะมาบอกเจ้าว่า ปริศนาในภารกิจมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ เจ้าลองดูให้ดีสิ ในกระดาษแผ่นนั้นมันมีอะไรมากกว่าที่เจ้าเห็น อ้อ แล้วอีกอย่าง ตาประจำราชวงศ์ที่เจ้ากำลังหาอยู่ได้หายไปแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ แก้ไขปริศนานี้ให้ได้ ข้าขอให้เจ้าโชคดีนะเจ้าชาย
ยังไม่ทันที่เจ้าชายสามจะได้พูดอะไรออกไป เทพารักษ์ตรงหน้าก็หายตัวไปแล้ว เจ้าชายเดินตรงเข้าไปตามทางด้วยความงุนงง พร้อมกับมองหาคำใบ้สุดท้ายในภารกิจ
ของวิเศษชิ้นนี้ ถ้าใครได้ไป แล้วเรียนรู้ที่จะใช้มัน มันจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต แล้วไหนล่ะ ของวิเศษที่พระราชาให้เราตามหา มันคือสิ่งไหนกันแน่นะ หรือสิ่งนั้นจะเป็นหนังสือพวกนี้ อ๋อ ข้ารู้แล้วว่าอะไรคือของวิเศษที่พระราชาให้ข้าออกตามหา
และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่ข้าต้องตัดสินแล้วว่าใครคือผู้ชนะในภารกิจสุดท้ายนี้ข้าขอให้พวกเจ้าแสดงของวิเศษให้ข้าดูทีละคน เริ่มจากเจ้าชายหนึ่งเลยแล้วกัน
และนี่ก็คือของวิเศษที่ข้าหามาได้ เพชรไพลินสีฟ้าเป็นเพชรที่มีความงดงามแวววับส่องประกายได้ทั่วทั้งเมือง
ทำไมเจ้าถึงคิดว่าของวิเศษเป็นเพชรเม็ดนี้ล่ะเจ้าชายหนึ่ง
เพราะข้าคิดว่าของวิเศษคือสิ่งที่มีคุณค่ามีราคามหาศาลและเป็นสิ่งที่คู่ควรกับพระองค์ขอรับ
อย่างนี้เองหรอกเหรอเจ้าทำดีมากเจ้าชายหนึ่ง ไหนข้าขอดูของวิเศษของเจ้าหน่อยสิเจ้าชายสอง
ของวิเศษของข้าคือตาประจำราชวงศ์เก่า ข้าออกตามหาและแก้ปริศนาด้วยตัวของข้าเอง จนกระทั่งไปพบกับตาชิ้นนี้ขอรับ
ทำไมเจ้าถึงคิดว่าของวิเศษเป็นตราชิ้นนี้ล่ะ
เพราะข้าคิดว่าของวิเศษคือสิ่งที่แสดงถึงเกียรติยศและความยิ่งใหญ่ของผู้ปกครองเมืองแห่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่ควรและมีคุณค่ามากที่สุดขอรับ
เจ้าทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกันเจ้าชายสอง แล้วของเจ้าล่ะเป็นไงบ้างเจ้าชายสาม เอาละทุกคนเงียบก่อนข้าขอถามเจ้าหน่อยสิเจ้าชายว่าเหตุใดของวิเศษที่ข้าให้เจ้าตามหาคือกองหนังสือพวกนี้
ข้าแก้ปริศนาตามที่ท่านบอกไว้ในภารกิจ จนสุดท้ายข้าก็พบตราประจำราชวงศ์เก่าเหมือนที่เจ้าชายสองเจอขอรับ แต่แล้วข้าก็พบปริศนาสุดท้ายที่ถูกซ่อนไว้ ข้าจึงคิดว่าตราประจำราชวงศ์ที่ข้าหาได้ต้องไม่ใช่สิ่งที่พระราชาต้องการ ข้าจึงออกตามหาต่อไป จนพบกับขุมทรัพย์หนังสือพวกนี้ เพราะข้าคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการปกครองบ้านเมืองคือความรู้ขอรับ
ดีมาก เอาล่ะตอนนี้ข้าได้ทำการตัดสินผู้ชนะเรียบร้อยแล้ว ผู้ที่ชนะในภารกิจสุดท้ายนี้ก็คือ เจ้าชายสาม เพราะว่าเจ้าชายสาม ได้หาของได้ถูกต้องตามที่ข้าได้กำหนดไว้ จากคำใบ้ที่ข้าได้ให้ไปของวิเศษในภารกิจนี้ คือวิชาความรู้ซึ่งก็เปรียบกับหนังสือเหล่านี้ ที่จะอยู่คู่ติดตัวพวกเจ้าไปตลอดชีวิต มีค่ามากกว่าเงินทอง และเพชรพลอยที่มีมูลค่ามหาศาลเสียอีก และส่วนเจ้าทั้งสองคน ไม่ได้ทำถูกต้องตามกติกา เจ้าชายหนึ่งเจ้าไม่ได้ไปหาของวิเศษในป่าเวทมนต์ตามภารกิจ แต่เจ้ากลับส่งองครักษ์มาสืบหาข่าวในพระราชวังของข้า สุดท้ายเจ้าก็หลงกลกับข่าวลือที่ข้าให้ท่านอำมาตย์ไปปล่อยเองนั่นแหละ ส่วนเจ้าชายสอง เจ้าเข้าไปหาของวิเศษตามภารกิจก็จริง แต่เจ้าไม่ได้หาของด้วยตัวของเจ้าเอง เจ้าแอบสะกดรอยตามเจ้าชายสามไป และตาประจำราชวงศ์ที่เจ้าได้มา ก็แอบขโมยตอนเจ้าชายสามนอนหลับอยู่ใช่ไหมล่ะ
ท่านรู้ได้ยังไง
ใช่ ทำไมท่านถึงรู้
เพราะข้าให้องครักษ์ของข้าติดตามเจ้าทั้งสามคนตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่รู้หรอกว่าพวกเจ้าได้ทำอะไรกันลงไปบ้าง อ๋อ และสิ่งสุดท้ายที่ข้าอยากจะบอกพวกเจ้าก็คือ หัวใจของภารกิจนี้ ไม่ใช่ของวิเศษที่ข้าให้พวกเจ้าตามหาแค่นั้นหรอกนะ แท้จริงแล้วข้าต้องการจะพิสูจน์ความซื่อสัตย์ของพวกเจ้าที่มีต่อภารกิจ เพราะสิ่งนี้คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการปกครองบ้านเมือง อีกทั้งข้าอยากให้ลูกสาวของข้าได้พบกับเจ้าชายที่รัก และซื่อสัตย์กับลูกข้าเพียงคนเดียว ข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าอีกครั้ง พระราชาองค์ใหม่
ยินดีขอรับพระราชา
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาองค์ใหม่ได้ทำการปกครองบ้านเมืองด้วยความรู้คู่คุณธรรมอย่างมีความสุข